ใครที่กำลังมองหากับรถตู้เอาไว้ใช้งานนะคะสำหรับครอบครัวใหญ่ได้ความหรูหราได้ความกว้างขวางและนั่งสบาย ต้องคันนี้เลยกับ Toyota Ventury 3.0G รถปี 2019 ค่ะ มาพร้อมกับสีขาวนะคะ แล้วก็บอกเลยว่า 3.0G ของเราที่โตโต้คาร์ไม่เหมือนที่ไหนอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ตัวกระจังด้านหน้าจะเป็นตัวโครเมียมชิ้นใหญ่เลย ให้ความแข็งแกร่งความบึกบึน ไฟหน้าเป็นตัวฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ล้อที่ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด 15 นิ้วแล้วตัวยางเนี่ยนะคะ สามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆ โดยที่ยังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ นี่แค่ภายนอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกับความพิเศษด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ แล้วตอนนี้เข้ามาอยู่ด้านในตัวรถนะคะจะบอกว่านั่งสบายมากเลย เราไล่ลำดับตั้งแต่โซนด้านหน้าตัวนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ 4 สปีด แล้วก็ถ้าเดิมๆเนี่ยนะคะ จากทางโรงงานตัว 3.0G จะเป็นวิทยุเนาะ แต่ตัวนี้ได้เครื่องเล่นมีเดียได้ตัวจอ Android เป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบหน้าจอใหญ่มากเห็นแบบโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังแบบนี้เลย ตัวแอร์ก็จะเป็นแบบ manual นะคะ เบาะสภาพสวยงามเลยค่ะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็น Push Start ด้วยสำหรับโซนด้านหลังค่ะ เดิมจากโรงงานตัวเคาน์เตอร์นี้ก็ไม่มีนะ ตัวนี้เรามีการใส่เพิ่มเติม เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้ใช้งานค่ะ ไว้วางของนะ วางแก้วน้ำวางขวดน้ำต่างๆได้ เพราะปกติถ้าไม่มีเนี่ย ปกติถ้าเกิดเราจะวางของหรือว่าวางพวกขวดน้ำเนี่ยก็ต้องวางกับพื้นใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเนี่ยมีช่องเสียบ USB นะคะ ให้อีก 2 จุด อำนวยความสะดวกในเรื่องของการชาร์จแบตเวลาเดินทางไกลได้เลย ด้านบนเขาก็จะมีตัวจอทีวีเพดานนะคะ เดิมๆก็ไม่มีนะทุกคนค่ะ ตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อกับจอด้านหน้าเอาไว้แบบให้โซนด้านหลังดูหนังฟังเพลงได้ เพิ่มสีสันระหว่างการเดินทางได้ค่ะ มีแอร์โซนด้านหลังให้พร้อมนะคะ สามารถปรับระดับความแรงของลมได้ และตัวเบาะคือสภาพสวยมากทุกคนค่ะ ถ้าโซนที่เก๋นั่งก็จะเป็นแบบเบาะแยกส่วนเนาะ ก็เน้นการนั่งแบบสะดวกสบาย สามารถเดินเชื่อมต่อไปด้านหลังได้ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบ 11 ที่นั่งเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ สามารถเดินทางไปเที่ยวต่างๆ ได้แบบสบายๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 3,000 ซีซี ให้ขุมพลังอยู่ที่ 136 แรงม้า และใครที่สนใจคันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 779,000 บาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถโทรมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ค่ะ รวมไปถึงนะคะ สามารถเข้ามาชมตัวรถจริงได้นะคะ ที่โตโต้คาร์ของเรา เปิดให้บริการทุกวันค่ะทุกคนค่ะ ลองมานั่งลองมาขับลองมาสัมผัสดูก่อนได้ และอยากจะบอกว่า Ventury ของเราเนี่ยก็ยังมีให้เลือกอีกหลายคัน มีทั้ง 3.0G 3.0V นะคะ รวมไปถึงค่ะ เราก็จะมีทั้งในเรื่องของรถนะคะ ครอบครัวรูปแบบอื่นๆอีกด้วย สามารถเข้ามาชมตัวรถจริงได้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ